I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. I know message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change.
ร้องเพลงมาขนาดนี้นะฮะไม่รู้ให้มันรู้กันไปนะครับว่าเราจะมา reaction ตัวอย่างภาพยนตร์ของใครนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับหรือบางคนอาจจะพี่รู้สึกคุ้นชื่อจังเลยแต่เหมือนจะไม่ทันนะแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องเคยผ่านหูในชื่อนี้บ้างนะฮะสำหรับ Michael Jackson นะครับก็คือเป็นศิลปินที่เขาเรียกว่าเป็นราชาแห่งวงการเพลงป๊อปคือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปจริงๆตั้งแต่ยุคสมัย แปดสิบ นะฮะเข้ามา เก้าสิบ ต่อเนื่องมายังปี สองพัน นะฮะช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี่ก็คือ Michael Jackson นี่คือรันวงการนะฮะสำหรับวงการเพลงป๊อปนะฮะก็โอ้โหชื่อเสียงมันไม่ได้แค่เฉพาะในอเมริกาโด่งดังไประดับโลกนะฮะเป็นที่พูดถึงมากมายกระทั่งคนไทยผมว่าก็มีฐานแฟนของคนที่ชื่นชอบ Michael Jackson อยู่เยอะมากๆเช่นกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนน่าจะเฝ้ารอคอยกันนะครับสำหรับภาพยนตร์ชีวประวัติชายผู้นี้นะครับนอกเหนือจากโอเคแน่นอนเรื่องของผลงานหลายๆคนเนี่ยคือตราตรึงกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นงานเพลงส่วนตัวหรืองานเพลงที่เขาอาจจะไป featuring คนนั้นคนนี้หรือกระทั่งเป็นหมู่คณะ We are the world We are the children อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นภาพหนึ่งที่หลายๆคนจดจำเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกด้านหนึ่งชีวิตของ Michael Jackson ที่มันก็จะเป็นข่าวในเชิงไม่ดีเสียเสียหายหายนะฮะมีความฉาวโฉ่อะไรเกิดขึ้นนะฮะนั่นแหละครับคือสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดออกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะรวมให้มาอยู่ในภาพยนตร์ที่เราจะมา react ตัวอย่างวันนี้สำหรับ Michael ภาพยนตร์ตัวอย่างตัวแรกที่อยากจะดูและอยากมา react อ่ะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคืออ่ะผมเองก็เป็นแฟนเพลงของ Michael Jackson คนหนึ่งนะฮะคือเอาจริงๆผมเองอาจจะเป็นคนที่มาแบบ fever Michael Jackson ในช่วงเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแหละนะครับแล้วก็กลับมานั่งฟังเออผลงานเก่าๆของเขาแล้วก็เออมารู้จักเพลงมากขึ้นแล้วปรากฏว่าเออเฮ้ยมันมีหลายๆเพลงที่เราโอ้โหเราไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้ยินแล้วเรารู้สึกว่ามันดีจังเลยอ่ะมันมันมันสนุกมันเพราะจังเลยอะไรอย่างงี้นะฮะนั่นแหละฮะอันนี้คือมิติหนึ่งเนาะส่วนอีกมิติหนึ่งคืออยากรู้ว่าใครจะมาเล่นเป็น Michael Jackson ได้เหมาะสมที่สุดและถ้าเกิดเขาจะเผยโฉมโฉมแรกของภาพยนตร์เราจะรู้สึกกับนักแสดงผู้ที่มาเป็น Michael Jackson มากขนาดไหนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะมา react ในวันนี้กับ Michael
I know you've been waiting a long time for this. The tracks are made, the songs are ready. Let's take it from the top.
ผู้สร้างโบฮีเมียนด้วย
This is your story.
ออนโตฟูควาผู้กำกับ
Honor your past and embrace the future. That's what people want.
โอ้โอ้โห นี่คือ
Q, can you lower the lights for me, please?
ฮะ
Okay, but remember, in here, keep those feet still, my man.
โอ้โอ้โหอ่าโอเค หน้าตาอาจจะเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะที่อาจจะแบบยังไม่เอาเรียกได้ว่าเราอาจจะยังไม่เดฟไปกับอ่าโฉมแรกโฉมหน้าของเขาขนาดนั้นนะฮะ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเราตัดเรื่องปัจจัยเรื่องหน้าตาที่เอาจริงคือการหาคนแบบ Michael Jackson เนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่ายเนาะแล้วเรามาโฟกัสที่เรื่องของวิธีการออกเสียงการใช้สำเนียงของเขาอะแล้วก็ความเป็นผู้ชายเสียงแบบเนี้ย
If you can't do it today, it's okay. But it has to be there.
แบบ Michael Jackson ที่เราได้ได้ยินกันมาตลอดเนี่ยแล้วผมมาดูในตัวอย่างเนี่ย
Can you lower the lights for me, please?
เฮ้ย ปรากฏว่านักแสดงที่มาเล่นเป็น Michael Jackson เนี่ย เฮ้ย มันมีลักษณะโทนเสียงที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะ อันนี้คือเราใช้คำว่าเราอาจจะได้ยินแค่เฉพาะเสียงที่เป็นเสียงพูดเนาะ บทสนทนาเนาะ แต่ยังไม่ได้ยินไปถึงระดับเสียงร้องว่ามันจะออกมาใกล้เคียงขนาดไหน ผมไม่อยากใช้คำว่าเป๊ะแต่อยากใช้คำว่ามันอยากจะใกล้เคียงออกมาขนาดไหนเดี๋ยวอันนี้เราคงต้องมาดูกัน หรือไม่แน่ใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะอารมณ์เหมือน Bohemian Rhapsody หรือเปล่าที่ว่าอ่ามันก็อาจจะมีบางบทเพลงที่ก็จะใช้เสียงจริงของ Michael Jackson ไปเลยนะครับ แล้วก็บางบทเพลงก็อาจจะใช้เสียงของนักแสดงที่เล่นเป็น Michael Jackson นั่นเองนะครับ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วเอาจริงๆตัวอย่างมันก็ใช้วิธีการแบบรีบ cut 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 รีบไปรีบไปรีบไปอะไรอย่างนี้เพื่อจะให้เห็นแบบเขาเรียกว่า moment หลาย moment ที่เราเป็นเหมือนกับภาพที่เราจดจำได้เป็นความรู้สึกที่เราแบบเออเฮ้ยมันแม่งโคตร Michael Jackson เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยตัวอย่างเนี่ยเอามาเผยให้เราได้ดูกัน แล้วก็อันโตฟูควานะครับซึ่งเขาเขาอาจจะเป็นสายที่เติบโตมากับหนังแนวแอคชั่นแนวแบบ Training Day จริงจังแบบ The Equalizer อะไรอย่างนี้เราอาจจะคุ้นชินกับอะไรแบบนั้นซะมากกว่า แต่ก็ต้องรอดูถ้าเกิดเขามาทำหนังชีวประวัติหนังชีวิต แล้วก็เป็นหนังของ pop star ขนาดเนี้ยแต่ผมว่าเขาคงต้องพยายามเค้นฝีมือทำออกมาให้ดีที่สุดอะเพื่ออะไรเพื่อผมว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติเนาะเรื่องของ respect แล้วก็ความที่คนรัก Michael Jackson มีอยู่เยอะมากๆในโลกใบนี้จริงๆนะฮะเลยทำให้ผมว่านี่คือภาพยนตร์ที่ต้องจับตามองสำหรับปีหน้าอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปฟินด้วยกันในโรงภาพยนตร์นะครับกับ Michael เข้าฉาย ยี่สิบสาม เมษายนในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบสาม เมษายนปีหน้านะครับและนี่คือทั้งหมดของ Nerd React สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไป moonwalk แล้ว <laughs> สวัสดีครับ